สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็รูปที่แอดขึ้นให้ดูเลยนะฮะกับ When I'm With You featuring กับ Tyla นั่นเองนะฮะก็อดใจรอไปด้วยกันนะครับตามเวลาที่เหลือเนี่ยก็อีกประมาณห้าชั่วโมงนะฮะเราก็จะได้สดับรับฟังโหแอดใช้คำโบราณมากเราก็จะได้มาดู เอ็ม วี แล้วมาฟังไปด้วยกันนะครับซึ่งเพลงเนี่ยเคยฟังอยู่แล้วแหละแต่ว่า เอ็ม วี นี่สิฮะแหมน่าจะฮอตฮอตแบบฮอตขนาดหนักเลยนะฮะเพราะว่าลิซ่าก็เซ็กซี่ตัวแม่นะฮะไทล่าก็ใช่ย่อยนะฮะรอดูไปด้วยกันนะครับอ่ะแต่ว่าเรื่องที่มาพูดถึงเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเพลงนี้นะครับแอดมาพูดถึงในส่วนของ Forbes ซะหน่อยฮะเขาตีข่าวเอาไว้ซะเวอร์วังเลยนะครับเดี๋ยวแอดสรุปให้ฟังแบบสั้นๆแล้วก็ตัดในส่วนของสถิติออกไปแล้วกันนะมันดูน่าเบื่อนะเขาเนี่ยมาตีข่าวประมาณว่าลิซ่าประสบความล้มเหลวในอาชีพการงานครั้งใหม่ด้วยผลงานร่วมมือล่าสุดของน้องนั่นเองนะฮะอ่ะก็ถ้าพูดถึงผลงานร่วมมือล่าสุดนั่นคือ Priceless ครับผมที่ร่วมงานกับ Maroon ไฟว์ นะครับก่อนจะไปกันต่อนะฮะแอดบอกกันเลยว่าส่วนตัวเนี่ยแอดค่อนข้างชอบ Priceless มากนะครับแอดว่าความหมายเพลงมันดีแล้วก็เพลงมันฟังแบบป๊อปร็อกอะสบายๆติดหูอะไรแบบนั้นนะคือแอดชอบมากนะแล้วก็ท่อนลิซ่าร้องเนี่ยถึงแม้ว่าจะน้อยนิดเนี่ยแต่แอดก็ชอบนะครับแอดรู้สึกว่าคือมันแหมจะพูดยังไงดีอะเพลงมันสบายครับผมแล้วก็ เอ็ม วี มันก็ดีด้วยนะฮะส่วนตัวคือชอบมากนะครับแต่ว่า เพลงที่ดีเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นแอดว่าไอ้เรื่องสถิติทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะเอามาวัดกันเนี่ยมันคงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่าบางครั้งเพลงดีมันก็ไม่ได้แบบไปตามที่เราคิดอะเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะฮะคือทางด้านในส่วนของ Forbes เนี่ยเขาก็จะอิงไปที่สหราชอาณาจักรเป็นหลักนะครับเขาก็บอกว่าเพลง Priceless ของ Maroon ไฟว์ ที่ feat กับ Lisa เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับแล้วเขาก็พูดถึง Lisa ยาวๆเลยนะครับทั้งที่เพลงนี้เนี่ยแอดเอ่อมันเป็นเพลงของ Maroon ไฟว์ ใช่ไหม ไม่เป็นเพลงของ Maroon ไฟว์ นี่ทำไมถึงพูดถึง Lisa รัวๆว่า Lisa ไม่ประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นตรงนี้เนี่ยแอดไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเอาจริงๆน้องเป็นรับเชิญเขาจะมาบอกว่าเคลมทุกอย่างแบบสำเร็จไม่สำเร็จแล้วจะเคลมที่น้องคนเดียวแบบนี้มันไม่ได้สมมุติถ้าเพลงมันสำเร็จมากๆเลยวิวสูงมากติดอันดับทุกอย่างเนี่ยเขาจะยกความสำเร็จทั้งหมดให้ลิซ่าไหม <laughs> นึกออกไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าสถิติในสหราชอาณาจักรเนี่ยมันไม่ดีพอเนี่ยเขาก็ไม่ควรจะโยนให้ลิซ่าเป็นคนรับถ้าถามแอดนะเออมันไม่ใช่เพลงของลิซ่าไงลิซ่าเป็นรับเชิญเป็น featuring ไงเพราะฉะนั้นแอดว่ามันไม่ค่อยโอเคนะฮะแต่เขาก็มีการเล่าว่าแบบครั้งล่าสุดของน้องที่ปล่อยเพลงออกมาอย่าง Born Again เนี่ยก็ขึ้นชาร์ตอย่างนั้นอย่างนี้เป็นที่น่าสนใจแล้วก็ไต่อันดับขึ้นมาถึงอันดับสิบสามได้ในสหราชอาณาจักรอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าในตอนนี้นะครับเพลงเนี่ย Priceless เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่ามันไม่สามารถที่จะไต่อันดับขึ้นมาได้สูงขนาดนั้นนะอันดับเนี่ยอยู่ไกลเลยนะฮะซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นผลงานที่ไม่ค่อยอะไรโอเคอะไรประมาณนั้นนะแอดก็ไม่อยากใช้คำพูดของเขานะครับเพราะว่าแอดรู้สึกว่า มันเป็นการด้อยค่าศิลปินจนเกินไปนะครับ เอาจริงๆเนี่ยทั้ง Maroon ไฟว์ แล้วก็ลิซ่าเนี่ยแอดว่าเขาตั้งใจทำกันออกมาอยู่แล้วแหละ แล้วก็เต็มที่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Maroon ไฟว์ ก็เป็นการ comeback ในรอบหลายปีด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็คงเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็คาดหวังเอาไว้มากอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าอ่าถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยในส่วนของตัวเพลงเนี่ยแอดคิดว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแปลกใหม่ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า Maroon ไฟว์ เขาก็อยู่ในตลาดมานานแล้วเนอะผู้คนความตื่นเต้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ซึ่งแฟนๆของเขาเนี่ยก็คงดีใจที่มีการ comeback แหละ แต่ก็คงไม่ได้ปั่นกระแสหรือว่าสนใจที่แบบจะต้องไปติดอะไรกันมากมาย เพราะว่าแค่ศิลปินที่ชอบกลับมาเนี่ยเขาคงดีใจกันแล้วนะครับนะ อันนี้เป็นมุมมองแอดนะ กับอีกหนึ่งอย่างที่แอดพูดไปตะกี้ก็คือ ไม่ว่าเพลงจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าเพลงเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ตามแต่เนี่ย แต่คุณต้องเขียนว่าเพลงของ Maroon ไฟว์ เออ ไม่ใช่คุณมาบอกว่าลิซ่าเนี่ยแบบตกต่ำกับเพลงล่าสุดของน้อง นี่ไม่ใช่เพลงของน้องนะ ในชื่อคลิปก็เขียนอยู่ Maroon ไฟว์ Priceless เอฟ ที Lisa ก็คือ featuring Lisa ไม่ใช่ Lisa Priceless เอฟ ที นึกออกไหมฮะ มันคือเพลงของ Maroon ไฟว์ เพราะฉะนั้นมาโบยให้ลิซ่าเนี่ยแอดว่าไม่โอเคนะครับ อีกหนึ่งอย่างแอดก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสนับสนุนกับการที่จะมานั่งบอกว่าสถิติมันไม่เข้าเป้าไม่นั่นไม่นี่ แอดเชื่อว่าหลายๆคนมีเหมือนกันเยอะที่ฟังเพลงที่แม้แต่ไม่ได้ติดชาร์ตหรือเป็นเพลงอินดี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราฟังเราก็รู้สึกว่าเพลงดีเพลงเพราะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปถึงจุดที่มัน peak อันนี้มันก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของดนตรีเรื่องของงานศิลปะเนี่ยมันตัดสินกันด้วยสถิติไม่ได้ซะทุกอย่างนะครับนะอ่ะก็เมาส์กันประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าพร้อมกับ เอ็ม วี When I'm With You featuring Tyla นะฮะรับรองว่าเดือดแน่นอนงานนี้น่าจะมีหูฟังโบ๊ทใน เอ็ม วี ด้วยนะฮะไม่แน่ใจนะอ่ะเดี๋ยวรอดูกันบ๊ายบายครับทุกคน